สวัสดีค่ะ ที่นี่ร้าน สี่สิบเก้าบาท ดอทคอม นะคะ รับออกแบบรับปริ้นสติ๊กเกอร์ แล้วก็มีลายแบบลายฟรีให้สำหรับลูกค้าสำหรับลูกค้าซึ่งเปิดตลาดใหม่หรือเปิดช็อปใหม่นะคะ เรามีลายฟรีค่ะ วันนี้จะนำเสนอลายฟรีนะคะ ที่เราได้ทำการจัดวางเท็กซ์แล้วก็ปริ้นเป็นตัวอย่างติดลงบน packaging จริงเลยค่ะ เห็นไหมคะ ให้ลูกค้าได้ดูว่าของเราเนี่ยสามารถติดได้ทุกเกือบ packaging หลากหลายนะคะ คือสามารถปรับไซส์ปรับขนาดใส่เทคเปลี่ยนข้อความได้ทุกอย่างนะคะแม้แต่การเปลี่ยนสีพื้นหลัง ทางร้านก็ทำให้ได้ ของเราจะปรับขนาดได้ตามรูปทรงของแต่ละแต่ละแพ็กเกจนะคะ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เราสามารถทำได้หมดเพราะว่าของเราเป็นงานลายเส้น ไม่ใช่งานภาพนะคะ งานลายเส้นงานเวกเตอร์ ยืดขยายไซส์ได้ไม่จำกัดค่ะนี่ตัวอย่างนี้จะเป็นการติดที่หลอดโฟมค่ะลายนี้ นะคะ ติดนี่คือเรา sample เป็นตัวอย่างให้ดูว่าอ่า ในการติดหลอดโฟมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดด้านหน้าเป็นชื่อครีมขนาดกรัมแล้วก็ชื่อแบรนด์นะคะด้านหลังก็จะเป็นชื่อสรรพคุณครีม นี่ค่ะเป็นการติดหน้าหลังเพิ่มความสวยงามให้กับ packaging เห็นไหมคะดูงานหรูหราขึ้นมากเลยนะคะ อยู่ที่สีการใช้ด้วย แล้วก็การเลือกใช้ลายด้วยค่ะ ใครต้องการแนววินเทจหวานๆ แบบนี้นะคะ ดู look โอ้ใช้ได้เลยค่ะตัวนี้อ่า แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้ก็จะเป็นลายฟรีเหมือนกันค่ะ เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของลายฟรีนะคะ เป็นรูปแบบการ die-cut shape พิเศษเนี่ยลูกเล่นอยู่ที่งาน die-cut สวยโฉบเฉี่ยวโดดเด่นนะคะ แล้วก็ในการใช้โทนสีในการใช้พื้นหลังนะคะสีพื้นหลังหรือในการเลือกใช้แบบ ลูกแนะนำลูกค้านิดนึงว่างานจะสวยไม่สวยเนี่ยอยู่ที่ตัว packaging ของลูกค้าด้วยนะคะ เวลาเลือกลายแบบฟรี แนะนำนิดนึงว่าให้ลอง ให้ลองเทียบดูค่ะว่าขวด packaging ของลูกค้าเนี่ยจะเหมาะกับลายไหน เพราะว่าเรามีหลากลายฟรีให้เลือกใช้หลากหลายมากนะคะ นี่คือตัวอย่างที่เราในมุมมองของทาง art เราอะค่ะเราก็วางออกมาเป็นแบบนี้แล้วติดออกมาสวยงามนะคะ เห็นไหมคะมีการใช้โทนสีด้วย ส่วนรูปแบบเทคเปลี่ยนได้นะคะ สีพื้นหลังเปลี่ยนได้ค่ะ แต่รูปแบบการวางแต่รูปแบบของดีไซน์นี่ก็คือยังคงเป็นเป็นเหมือนเดิม สามารถปรับได้ทุกขนาดไซส์ที่ลูกค้าสั่งปริ้นลูกค้าท่านใดที่มีกระปุก แบบนี้เป็นหลออ่าเป็นกระปุกอลูมิเนียม แล้วมีต้องการจะสั่งปริ้นไซส์นี้เลย สอบถามเข้ามาได้ที่ร้านเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะบอกเบอร์แล้วก็ช่องทางในการติดต่อนะคะ ตัวนี้อันนึงจะเป็นการติดนี่ก็เป็นลายฟรีค่ะอ่าเป็นแบบเจ้าหญิง princess เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวแบบว่าเจ้าหญิงโทนเดียวนะคะเป็นโทนน้ำตาลในการใช้งานจะดู look มากนะคะ เพราะว่า look position ของตัวแพ็กเกจนี่คือเป็นพื้นขาวอยู่แล้ว พอใส่พื้นหลังสีชมพูเข้าไป แล้วก็ตัด die-cut ด้วยงาน shape พิเศษแบบนี้เพื่อใส่สรรพคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างสร้างความเก๋ไก๋ให้กับตัวไอคอนของตัวโลโก้นิดนึงอ่าเห็นไหมคะที่ฝากับที่รอบกระปุก จะมีความคล้ายกันเห็นไหมคะมันจะดูงานเป็น shape shape เดียวกันอารมณ์เดียวกัน ท่านใดที่ติดฝา ติดรอบกระปุกสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ คือมีกระปุกแบบนี้ขนาดนี้เลยไซส์นี้เลยอ่าไม่ต้องวัดไซส์มาค่ะ เรามีไซส์อยู่แล้ว กระปุกเราอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ นี่คือการโทนเอางานออกมา ท่านใดที่สนใจงานแบบโยเกิร์ตนะคะอ่าเดี๋ยวขอ present นิดนึงโยเกิร์ตตัวนี้ก็อ่าสามารถบอกบอกทางอ่าทางร้านได้เลยค่ะว่าอ่ากระปุกโยเกิร์ตสีนี้เลยโทนนี้เลยอยากได้ตัวนี้เลยก็คือสั่งเข้ามาได้เลยค่ะหรือแม้จะเป็นหลอดโฟมนะคะที่เป็นแนววินเทจ คือลูกค้าแจ้งว่าอ่าต้องการงานฟาลิสค่ะสีนี้ไปติดหลอดโฟมอ่ะบอกแค่นี้เดี๋ยวทางร้านเดี๋ยวทางร้านจะนำเสนอให้ค่ะว่าอ๋อลายรหัสอะไรนะคะส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะมีรหัสให้ให้ลูกค้าเลือกนะคะนี่คือเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยให้เห็นชัดเลยว่าติดออกมาแล้วเนี่ยจะได้อารมณ์งานแบบไหนอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เรา test print ทั้งหมดสามตัวจะเป็นตัวอย่างเนื้อทึบชนิดขาวเงาค่ะเห็นไหมคะว่าเนื้อทึบชนิดขาวเงาเวลาแปะออกมาแล้ว ต้องบอกกันเลยว่ามันจะให้สีสันเหมือนแบบเป๊ะสวยงามเลยค่ะเห็นไหมคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจปริ้นโดยใช้ลายฟรีนะคะเริ่มต้นสั่งปริ้นที่หนึ่งแผ่น เอ สี่ นะคะทางร้านรับปริ้นแล้วค่ะก็คือได้สิทธิ์ในการใช้ฟิตแน่นอนอยู่แล้วในการสั่งปริ้นแผ่นแรก ลูกค้าใหม่แผ่นแรกแผ่นแปดสิบห้าบาทนะคะจัดวางลงไซส์ เอ สี่ จำนวนดวงที่ได้ขึ้นอยู่กับไซส์ที่ลูกค้าสั่งปริ้นค่ะเราจะแจ้งก่อนในการทำอ่า quotation เราจะบอกเลยว่าอ่าหนึ่ง เอ สี่ ได้กี่ดวงลูกค้าจะได้ตัดสินใจว่าจะสั่งกี่แผ่นในล็อตแรกที่จะใช้นะคะเหมาะมากเลยค่ะสำหรับลูกค้ากลุ่มที่เพิ่งเปิดตลาดใหม่หรือเพิ่งเป็นแม่ค้ามือใหม่หรือทำมาระยะหนึ่งแล้วต้องการจะทำ product ใหม่ new product แต่ไม่ต้องการใช้ลายไม่ต้องการซื้อลิขสิทธิ์ไม่ต้องออกแบบใหม่นะคะหลักพันหรือหลักหลักห้าร้อยหกร้อยแนะนำตัวนี้ค่ะเพราะว่าเสียค่าจัดวางเพียงแค่ ไซส์ละหรือแบบละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นในการแก้ไขเทคต่างๆส่วนปริ้นก็ตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะท่านใดสนใจติดต่อได้ สามช่องทางช่องทางแรกคือ inbox นะคะ inbox ในหน้าเฟซของเราหน้าเฟซของเราคือสี่สิบเก้าบาทสติ๊กเกอร์ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะหรือทิ้งที่ไว้ที่หน้า wall ก็ได้ ช่องทางที่สองคือช่องทางอีเมลค่ะอีเมลของทางร้าน ทีม สี่สิบเก้าบาท แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะหรือจะโทรสอบถามกับพี่แอดมินโดยตรงก่อนเลยก็คือคุณก้อยนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะทางร้านเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะถึง ห้าโมงครึ่งค่ะวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะคะวันอาทิตย์เนี่ยก็คือแต่ลูกค้าก็สามารถฝากข้อความทิ้ง inbox ไว้เดี๋ยววันจันทร์ทางพี่ๆจะมาตอบให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ